บุเรงนองมหาราชแห่งราชวงศ์ตองอูของพม่า ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการรักษาและแผ่ขยายอำนาจของราชอาณาจักรพม่า จนกระทั่งได้รับสมญานามว่าผู้ชนะสิบทิศ พระเจ้าบุเรงนองประสูติเมื่อวันพุธเดือนกุมภาพันธ์ ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ก่อนพระเจ้าตะเบงชเวตี้เพียงแค่หนึ่งเดือน ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พระนามเดิมของพระองค์อาจออกเสียงว่าจะเต็ด โดยอาจแปลได้ว่าเจ้าปวกไต่ โดยจะหมายถึงปวก ส่วนเต็ดนั้นหมายถึงไต่หรือปีนป่าย และมีอีกหนึ่งหลักฐานที่ระบุว่า พระนามดั้งเดิมคือเชงเยทุต โดยแปลได้ว่าเจ้ายอดผู้กล้า ซึ่งเชงเป็นคำที่เรียกหน้าชื่อของบุคคลสำคัญ ส่วนเยนั้นหมายความว่ากล้าหาญ ส่วนทุตอาจแปลได้หลากหลาย แต่ในบริบทเช่นนี้ควรแปลว่ายอด ซึ่งในวัยเยาว์ของพระเจ้าบุเรงนองนั้น เติบโตมาพร้อมกับพระเจ้าตะเวงชเวตี้ แม้ไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือด แต่ทั้งสองนั้นก็มีความผูกพัน เปรียบเสมือนดังพญาติ เนื่องจากเมเยสีหะตู บิดาของพระเจ้าบุเรงนอง ก็เป็นบุคคลที่พระเจ้าตะเวงชเวตี้เคารพรัก โดยมีฐานะเป็นถึงพระอาจารย์ที่ปรึกษารวมไปถึงขุนนางคนสำคัญ และมีสถานะอีกด้านเป็นพระสัตสุระ หรือเรียกว่าพ่อตาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วย โดยบุตรสาวของเมเยสีหาตูนั้น ก็เป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และพี่นางของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ นามว่าพระนางตะเกรงจี ก็เป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนองด้วยเช่นกัน พระเจ้าบุเรงนองก่อนที่จะขึ้นครองราชย์มีสถานะเป็นแม่ทัพคนสำคัญของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระนามของพระเจ้าบุเรงนองออกเสียงตามสำเนียงพม่าว่าบาเยนอง มีความหมายว่าพระเชษฐาธิราช และมีพระนามเต็มว่าบาเยงนองจอเดงนรธา ส่วนคนไทยนั้นจะมีการเรียกเพี้ยนออกเป็นบุเรงนองกยอดินนรธา ซึ่งแปลว่าพระเชษฐาผู้ทรงกฤษฎาภินิหาร โดยพระนามนี้เชื่อว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้พระราชทานให้ หลังจากพระเจ้าบุเรงนองชนะศึกนองโย อันเป็นศึกไล่ตามทัพของพระเจ้าสการะวุตพี กษัตริย์ของมอญที่เสียกรุงหงสาวดีให้แก่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ อันเป็นเกียรติประวัติที่เลื่องลือครั้งแรกของพระองค์นั่นเอง พระนามต่างๆที่มีมากเช่น เซงพยูเชง แปลว่าพระเจ้าช้างเผือก หรือตะละพะเนียเธอเจาะ อันแปลว่าพระเจ้าชนะสิบทิศ เป็นฉายาที่พบในศิลาจารึกของชาวมอญ และชาวตะวันตกรู้จักพระองค์ในนามบาจินโนโค พระเจ้าบุเรงนองเป็นกษัตริย์พม่า ที่ทางพม่านับว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในสามพระองค์ ด้วยความเป็นกษัตริย์นักรบ มีพระเกียรติเลื่องลือ โดยยุคสมัยของพระองค์นั้น อาณาจักรตองอูเข้มแข็งและแผ่ไพศาลอย่างที่สุดในประวัติศาสตร์ของพม่า โดยครอบคลุมอาณาเขตตั้งแต่ลุ่มน้ำอิระวดีจนถึงลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีประเทศราชต่างๆมากมายในภูมิภาคอุษาอาคเนย์ ได้แก่หงสาวดี ล้านช้าง ไทยใหญ่ เขมร ยวน อยุธยา เชียงใหม่ เป็นต้น ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพม่า ระบุว่าก่อนพระองค์จะออกทำศึกคราวใด จะทรงนมัสการพระเทศชเวมอดอ ที่ไทยเรียกตามชาวมอญว่าพระธาตุมุเตา พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองหงสาวดีก่อนทุกครั้ง ไม่เพียงแต่เป็นนักรบเท่านั้น พระเจ้าบุเรงนองยังถือว่าเป็นกษัตริย์นักปกครอง และบริหารเก่งกาจอีกด้วย ด้วยการสามารถปกครองและบริหารข้าทาสบริวารมากมาย ทั้งของพระองค์เองและของประเทศราชต่างๆ เช่น การยึดเอาพระราชวงศ์ที่สำคัญสำคัญของประเทศราชต่างๆ เข้ามาอยู่ในพระราชวังเพื่อเป็นองค์ประกันเป็นต้น เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการปราบดาภิเษก เพราะมีกบฏเกิดขึ้นมากมาย ภายหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตะเวงชเวตี้ พระราชวังของพระองค์ที่หงสาวดีนั้นมีชื่อว่ากัมโพชธานี นับว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่โตสมพระเกียรติ สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สิบห้าของการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระองค์เรืองอำนาจสูงสุด พระองค์ตัดสินพระทัยเผาพระราชวังเก่า เนื่องจากมีการกบฏ พระราชวังกัมโพชธานีสร้างขึ้นโดยใช้แรงงานประเทศราชต่างๆ พระองค์โปรดใช้ชื่อประตูต่างๆ ตามชื่อของแรงงานประเทศราชที่สร้าง เช่น ประตูทางตอนเหนือปรากฏชื่อประตูโยเดีย หรือว่าประตูอยุธยา ส่วนประตูตอนใต้ชื่อประตูเชียงใหม่ เป็นต้น พระเจ้าบุเรงนองสิ้นพระชนม์ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยอาการพระประชวร ขณะยกทัพไปตียะไข่ ซึ่งปัจจุบันอนุสาวรีย์ของพระองค์มีต่างๆมากมายในประเทศพม่า ด้วยชีวประวัติอันพิสดารและน่าสนใจ เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของพม่าช่วงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนชาวไทย ยาขอบได้หยิบยกขึ้นมาแต่งเป็นนิยายพงศาวดารชื่อดัง คือ ผู้ชนะสิบทิศ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้างพม่าระบุชัดว่า พระเจ้าบุเรงนองมีมเหสีถึงสามพระองค์ โดยสามพระองค์นี้มีพระนางตะเคงจีเป็นมเหสีเอก ทรงเป็นพระราชินีพม่าองค์เดียวที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราณี และยังทรงมีพระสนมมากถึง สามสิบ พระองค์ ซึ่งแต่ละพระองค์ล้วนเป็นเจ้านายเจ้าเหนือหัวต่างๆ ทั้งสิ้น พระเจ้าบุเรงนองทรงมีพระราชโอรสทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ มีพระธิดามากถึง สามสิบห้า พระองค์ ซึ่งรวมทั้งโอรสและพระธิดาแล้วรวมมากถึง หกสิบแปด พระองค์ พระราชประวัติและพระราชอำนาจของพระเจ้าบุเรงนองเอกราช แม้หากนำไปเปรียบเทียบกับบรรดามหาอำนาจผู้ครอบครองโลกพระองค์อื่นๆ อาจจะดูเหมือนยังขาดความยิ่งใหญ่อยู่มาก แต่หากมองกันในมุมของแห่งอุษาอาคเนย์แล้ว เกียรติประวัติของพระองค์นั้นเป็นที่ตรึงตาตรึงใจของผู้คน กระทั่งแม้แต่ชาติที่ถูกพระองค์ครอบครอง ยังนำเรื่องของพระองค์มากล่าวสรรเสริญกันอยู่ทั่วไป และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของพระเจ้าบุเรงนองมหาราช แห่งอุษาอาคเนย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ